คำถามต้นรายการให้ทุกท่านลองทายคำตอบพืชผลจาก keyword ที่มีความเกี่ยวข้องกันดังต่อไปนี้ ที่เมืองนายโยโระมีพื้นที่เพาะปลูกและปริมาณการเก็บเกี่ยวเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ชื่อของสินค้ามีคาเซโนโกะ ชิโรคุมะ ฮาคุโจ และเป็นของที่ขาดไม่ได้ในวันปีใหม่ ท่านผู้ชมพอทราบคำตอบกันหรือยังครับ
โอ้ยเดี๋ยวตกใจเลยอ่ะ
น้อย โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย
เสียงดังกว่าที่ผมคิดอีกอะเนี่ย ตกใจหมดเลย
โอ้ยตกใจอ่ะ
ฮอกไกโด Agriculture Paradise สัปดาห์นี้ มากันที่เมืองฮอกไกโดเหนือ เมืองนายโยโระ
โอ้โอ้
โอ้โอ้
หมุนเป็นจังหวะโอ้สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนว่ายน้ำประสานกันเลย
พบกับแขกพิเศษในเมืองอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ทุกคนจะได้ตะลึงกับยอดฝีมือผู้มีความเก่งกาจ
พร้อมนะ
ทานแล้วครับ
ทานแล้วนะครับ อร่อยจัง
นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองนายโยโระอีกเพียบ
งะ
ตื่นเต้นกันต่อเนื่องไปเลย อากาศที่หนาวจับใจเมืองนายโยโระวันนี้ จะมีผักชนิดไหนรอผู้เด็กๆอยู่
森崎博之の。
รายการนี้ ได้รับการสนับสนุนรายการโดยกลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด สวัสดีค่ะฮอกไกโด Agriculture Paradise ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้มาถ่ายทำตอนสุดท้ายของปีนี้ที่ตำบลฟูเรนเมืองนายโยโรค่ะ
มาถึงแล้วสดใสใจนะครับยูโกะจัง
สดใสค่ะ
รายการของเราตอนนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวสุดๆ
<laughs>
ใช่
แล้วนะครับ
หนาวมากเลย
ค่ะ หนาวนะคะ
เมืองนายโยโรนี้ก็อยู่ฮอกไกโดทางเหนือนะครับหิมะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
โอ้โหที่วันนี้ปลูกผักแบบไหนผมนึกไม่ออกเลยเนี่ยขาวโพลนไปหมด
<laughs> เมืองนายโยโรเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนและหนาวต่างกันมากตลอด1 ปีนะคะ หน้าร้อนอุณหภูมิสูงถึง 30 องศา แต่พอหน้าหนาวกลับหนาวติดลบถึง 30 องศา
โอ้โห
โอ้
เลยค่ะ
ปีหนึ่งต่างกัน 60 องศาเลยนะ
ย
ใช่แล้วล่ะค่ะต่างกันมาก้เลยอ่ะ
เนี่ย โอ จริงๆแล้วเมืองฮิงาชิงาวะบ้านผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันฮอกไกโดเป็นที่ที่หนาวสุดๆเลยนะครับ
โอ้ย ครับ อืม
วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำทีมเด็กๆที่ร่าเริงกันก่อนนะคะ
ครับ
เด็กๆหวัดดีจ้า
โอ้
หวัดดีค่ะ
โอ้สวัสดี
ถึงจะหนาวแต่ยังร่าเริงกันนะ
ทีมเด็กๆในวันนี้ประกอบด้วยยูกิคุงนักเล่นเบสบอล อายาโนะจังชั้นป .5 เก่งเล่นฮูลาฮูป โชเฮคุงชั้นป .3 ชอบการกินมาก และมินามิจังจากเมืองนายโยโระเจ้าถิ่นรวมเป็น 4 คน
ค่ะ วันนี้พวกเราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะ
ครับ
เรื่องอะไรนะเด็กๆลองคิดคำตอบจากคำใบ้ดูนะ
ยังไม่มีคำใบ้ค่ะ
ให้ฟังคำใบ้ก่อน
<laughs> จะบอกจาก
เหรอ
นะครับ
นี้ไป
เหรอเหรอน่าสินะ
อืม
จริงๆแล้วนะคะ
เออใช่
ที่ตรงนี้มีการเพาะปลูกพืชอย่างหนึ่งมาก่อนด้วยละค่ะ
ฮะ ปลูกตรงนี้นั่นเหรอ
โอ้เก็บเกี่ยว่เสร็จไปแล้วนะครับ
ใช
โอ
เนี่ย
เอาละค่ะคง้ไม่ทราบกันงั้นจะบอกใบ้ให้
จะบอกคำใบ้แล้วน
ค่ะ
อ๋อครับ
ะ
เมืองนายโระมีพื้นที่เพาะปลูกและมีผลผลิตเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
โอ้ฮอกไกโดมีของแบบนี้เยอะจังเลยนะ
อันดับหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
มีหลายที่ที่ได้อันดับหนึ่งแต่ว่าเมืองนายโยโรจะเป็นอะไรนะ
คำใบ้อื่นๆก็คือเป็นของกินที่ขาดไม่ได้ในช่วงวันปีใหม่
ใครรู้บ้างจ๊ะ
ค่ะ
ไอ้โน่
ข้าวเหนียวโมจิ
ข้าวเหนียวโมจิ
โอ้ ถูกต้อง
โอ้โหยอดเลยเก่งมาก
โอ้โหย อายาโน่ตอบไปไว้หน้ามินามิเจ้าถิ่นเลยนะ
<laughs> จริงๆ แล้วเนี่ยที่ที่มีพื้นที่เพาะปลูกและผลผลิตข้าวเหนียวมากเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นก็คือ
โอ
ที่นายโรนี่แหละ
โอ้
้งั้นเหรอครับ
ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวโมจิที่ปลูกในฮอกไกโดนั้น1 ใน 3ผลิตมาจากนายโรค่ะ
โอ้1 ใน 3มาจากเมืองนายโยโ
โอ้
ค่ะ
รนะ
1 ใน 3ของทั้งฮอกไกโดเลย
โอ้
วันนี้เรามากันที่เมืองนายโยโรที่มีประชากร 31,000 คน เมืองนี้มีพื้นที่เพาะปลูกและผลผลิตข้าวเหนียวโมจิเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ครั้งนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องต่างๆในสถานที่จริงกันเลย
คุณโออิคาวะผู้ผลิตข้าวเหนียวโมจิรบกวนด้วยนะคะ
ครับครับ
รบกวนด้วยนะครับ
มาเรียนรู้การปลูกข้าวเหนียวโมจิของเมืองนายโยโรกับคุณโออิคาวะผู้ผลิตข้าวเหนียวโมจิกันเถอะ
นี่คือที่ปลูกข้าวเหนียวโมจิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับตอนนี้มีหิมะตกพื้นดินจึงปกคลุมด้วยสีขาวนะครับตรงนี้เป็นที่นาของผมเองครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะฮะแต่ว่ายาวไปถึงตรงนู้นหรือเปล่าครับนั่น
อืม ครับ
ใช่ครับตรงที่มีหลังคานั่นแหละครับใช่เลย
โอ้ยกว้างจังเลยอ่ะ
กว้างจังกว้าง
โอ้
สวดยอดเลย
จริง
ที่นายโยโรมีเกษตรกรผู้ผลิต346ราย ถ้านำเอาผืนนาของทุกคนมารวมกันก็จะได้
ครับ
2,700 เฮกตาร์เลยนะครับก็ถือว่าเยอะครับ
โอ้โห
อ๋อ
2,700 เฮกตาร์แต่ถึงจะพูดแบบนั้น
ครับ นึกไม่ออกใช่ไหมล่ะครับ
ใช่นึกไม่ออกเลยฮะ
รู้จักซัปโปโรโดมใช่ไหมล่ะครับถ้าเอาไปใส่ในซัปโปโรโดมแล้วก็ต้องใช้ประมาณ490โดม
ครับรู้จักครับ ซัปโปโรโดม490 หลัง
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เอ๊ะแค่หลังเดียวก็ว่ามันใหญ่มากแล้วอะ
โอ้โห มันนึกภาพไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
ครับนั่นสินะครับ
นั่นสิ
สรุปว่ากว้างมวก
ครับ
อืม
มวก
อุณหภูมิเวลากลางวันและกลางคืนนั้นใน
ครับ
ฤดูร้อนนะครับมันจะต่างกันนิดหน่อยแล้วก็อีกอย่างคือ
ครับ
การเกิดโรคหรือแมลงรบกวนก็จะน้อยลงนะครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
เพราะหนาวเหรอครับ
เพราะว่าหนาวครับอุณหภูมิตอนกลางคืนนั้นมันจะต่ำ
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะทำให้การใช้ยาฆ่าแมลงน้อยลงด้วยนะ
ครับดังนั้นปริมาณการใช้ยาฆ่าแมลงก็น้อยลงด้วยครับใช่ครับเราจะได้ข้าวอร่อยที่ปลอดภัยและก็เชื่อถือได้จากส้ภาพอากาศแบบนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ครับ โอ จริงด้วยนะครับ
มงสึเกะมาแล้วครับ 2,700 เฮกเตอร์ พื้นที่การเพาะปลูกข้าวที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เมืองนายโยโร ว่าแต่ว่าทำไมการปลูกข้าวเหนียวโมจิของเมืองนายโยโรถึงได้รุ่งเรืองขนาดนี้กันนะ
การปลูกข้าวเหนียวโมจิเมืองนายโยโรนั้นได้เริ่มทำอย่างจริงจังตั้งแต่เมื่อ 40 ปีก่อน ที่เมืองนี้เมื่อก่อนเคยปลูกข้าวเจ้าเป็นสินค้าหลัก แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่อำนวย เราจึงพิจารณาเปลี่ยนมาปลูกข้าวเหนียวโมจิที่ทนทานต่ออากาศที่มีอุณหภูมิต่ำแทน ปีโชวะที่ 45 ได้มีการก่อตั้งสมาคมผู้ผลิตโมจิโดยกลุ่มเกษตรกร 11 ท่าน และได้พยายามต่อเนื่องเรื่อยมา เพื่อการผลิตแป้งโมจิที่มีคุณภาพ และเพื่อขยายพื้นที่การเพาะปลูกให้ใหญ่ขึ้น ปัจจุบันมีพื้นที่เพาะปลูกใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นถึง 2,700 เฮกเตอร์แล้วครับ
อย่างนี้นี่เอง ด้วยความพยายามของชาวนายโยโรทุกคน จึงได้เกิดเป็นแหล่งผลิตข้าวเหนียวอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับ
พอเก็บเกี่ยวแล้วต้องจัดส่งทันทีเหรอครับ
ครับมีข้าวแบบที่ต้องจัดส่งทันทีกับข้าวแบบที่ต้องเก็บเอาไว้เป็นเวลานานแล้วค่อยจัดส่งในปีต่อไปครับ
ครับ
ตอนนี้อุณหภูมิต่ำดังนั้นก็จะรักษาความสดเอาไว้ได้แต่ว่าหากเข้าเดือนพฤษภานี้แล้วหิมะจะละลายอากาศก็จะอบอุ่นขึ้น
ครับ
พอเป็นอย่างนั้นแล้วการเก็บรักษาข้าวก็จะต้องเก็บรักษาในอากาศที่เย็นถึงจะดีที่สุด
ครับ
หากเก็บในสภาพอากาศแบบอื่นจะทำให้ยากแก่การรักษานะครับจะมีห้องที่เรียกว่าห้องทำความเย็นที่เก็บหิมะ อุปกรณ์ห้องทำความเย็นโดยใช้พลังงานหิมะครับ
อ๋อมีห้องเก็บความเย็นนะครับโดยใช้พลังงานหิมะ
ใช่ครับใช่ ครับ ใช่แล้วครับ
ช่วยคงความเย็นในหน้าร้อนอย่างนั้นสินะครับ
หน้าร้อนมันก็ยังเย็นได้นะครับ ลมนะครับลอยลมเย็นออก้มา
โอ พลังงานธรรมชาตินะครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดและสิ่งแวดล้อม้
โอ
ของฮอกไกโดเลยนะครับเนี่ย
ยอดเลยนะคะ
ครับ
เยี่ยมมากเลยครับ
ข้าวเหนียวโมจิที่ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดี และห้องเย็นพลังงานหิมะ ที่ให้ความเย็นเพื่อปกป้องข้าวเหนียวโมจิจากความร้อนในหน้าร้อนนั้น จริงๆแล้วมันมีการทำงานยังไงกันนะ
ห้องทำความเย็นด้วยหิมะของกลุ่ม JA ฮอกไกโดเหนือนายโยโรก็คือห้องเย็นที่ใช้พลังงานความเย็นของหิมะให้เป็นประโยชน์ครับ ในเดือนมีนาคม หิมะจะถูกเก็บมาประมาณ 1,300 ตัน ไปเก็บไว้ที่โกดัง และส่งอากาศเย็นจากหิมะเข้าไปยังห้องทำความเย็น ด้วยการไหลเวียนของอากาศทำให้รักษาความชื้นได้คงที่ และเก็บรักษาข้าวในอุณหภูมิต่ำได้ครับ จากการใช้ประโยชน์จากหิมะเพื่อควบคุมอุณหภูมิต่ำไว้ทำให้ได้ความชื้นที่เหมาะสม นี่จึงเป็นอุปกรณ์ทำความเย็นที่ทำให้เราสามารถได้ข้าวที่มีคุณภาพ และคงความอร่อยไว้ได้ครับ
ห้องทำความเย็นพลังงานหิมะ ผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูงด้วยการใช้หิมะให้เป็นประโยชน์นี่เอง
ด้วยความเย็นของหิมะทำให้ห้องทำความเย็นเก็บรักษาความเย็นได้เป็นเวลานานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมืองนี้จึงเป็นที่ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นั่นสิครับเป็นเมืองที่เหมาะมากวันนี้ออกจะหนาวหน่อยนะครับ
โอ้ใช่ครับ
หนาวมาก
หนาวแล้วฮะยังคิดอยู่ว่าอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย
ในช่วงหน้าเด็กๆจะได้ตื่นตาตื่นใจกันเตรียมพบแขกพิเศษได้ครับ
โว้
ผลผลิตอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นมาทานขนมที่ทำจากข้าวเหนียวโมจิเมืองนายโรกันค่ะ
ขนมนะขนมที่ทำจากข้าวเหนียวโมจิมีอะไรบ้างรู้ไหมคุณหนูคุณน้องเงียบกริบอย่างเงี้ยคงไม่รู้แน่เลยนะ
ไม่รู้
และผู้ที่จะมาอธิบายให้เราก็คือคุณโทมาริและคุณโฮริโกเมะรบกวนด้วยนะคะ
รบกวนด้วยนะครับ
นี่คือขนมอะไรเหรอครับ
ขนมที่เรียกว่าด้งคาชินะครับ
ด้งคาชิเหรอครับ
ด้งคาชิ
แล้วมันทำด้วยเครื่องนี้เหรอครับคุณพี่ครับ
เรียกว่าเครื่องทำด้งคาชิครับ
เครื่องทำด้งคาชินะครับ เขียนว่าข้าวเหนียวโมจิฮอกไกโดนะครับตัวนี้ก็มีคำว่าผ่านการตรวจสอบแล้วเขียนว่าฮาคุโจโมจิด้วยอ่ะฮาคุโจโมจิ ขาวจังเลย
จริงด้วยขาวกว่าข้าวทั่วไปนะคะ
เด็กๆเราบอกเลยสิว่าข้าวนี้ต่างจากข้าวทั่วไปตรงไหนบ้างจ๊ะ
เล็กครับ
เออ
ขาวค่ะ
เหรอทั้งเล็กทั้งขาวเนาะขาวมาก
อุ้ยเสียงดังดีกรอบๆเหมือนแตงกวาเลยอ่ะเนาะ
เอาละมาเริ่มทำด้งคาชิที่ใช้ข้าวเหนียวโมจิเมืองนายโยโระกันดีกว่า
แบบนั้นเลยเหรอ
แบบนี้เลยครับ
ไม่ต้องต้มไม่ทำอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
อย่างนี้เลยแหละครับใส่ไปเลยครับ
โอ้ใส่เข้าไปในส่วนที่เป็นเหมือนหัวรถจักรแล้ว
ถ้าเป็นหัวรถจักรข้าวก็เป็นถ่านหินสินะครับ
ใส่ลงไป แล้วก็หมุนปิดแน่นๆนะครับ
ให้มันเกิดแรงดันนะครับพลังงานจากแรงดันนี้จะทำให้ระเบิดได้นะครับ
ครับ
พอปิดแล้วจากนั้นก็
ว้าว
ทำอะไรอ่ะ
闇を抜けて光の海へ
จริงด้วยไฟ ข้างล่างกลายเป็นเตาแก๊สไปแล้วนะครับพี่น้อง
ทีนี้จะหมุนแล้วนะครับ
หมุน
ฮะโอ้ แบบนี้เองเข้าใจแล้วเมื่อเราเขย่ากระทะแล้วก็ทำให้ข้าวด้านในสุกได้
ครับเวลาที่เปิดออกความดันก็จะพุ่งออกมา ตอนนั้นจะเกิดเสียงระเบิดดังว่าด้งครับ จึงเรียกว่าด้งคาชิตามที่พวกเราได้ยินนะฮะนี่แหละครับที่มาของชื่อนี้แหละครับ
อ๋อครับที่เมืองฮิงาชิงาวะจะเรียกว่าดังโป้งนะครับมันก็เรียกว่าโป้งคาชิได้
จริงๆอันไหนก็ได้เลยครับ
นำข้าวใส่ลงไปและให้ความร้อนประมาณ10 นาทีสุดท้ายก็จะปล่อยแรงดันให้พุ่งออกมา
จะปล่อยแล้วนะครับ
เอาละ
ลีเดอร์ทำไมทำท่าอย่างนั้นเราก็กล้าหน่อยดิ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เฮ้ยแรงอีกแรงอีกแรงอีก
โอ้ตกใจหมดเลย ตกใจเลยเสียงดังกว่าที่ผมคิดอีก
ตกใจอ่ะ
ตกใจดิไม่ชอบเลยเสียงเลยแตกเนี่ยนู่นระเบิดจริงแล้วนี่
เห็นไหมครับ
ใจหมดเลย
ครับ
โอ้ยขวัญได้ขวัญมา ทำไมทำต่อได้หน้าตาเฉยเลยอ่ะผมไม่หายเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ไม่ต้องตกใจครับ
ทำต่อได้ด้วย
ตกใจมากเลยนะคะ
โอ้ยอุ่นมากเลยสุดยอดดูนี่สิข้าวเหนียวโมจิเมื่อกี้
มันใหญ่ขึ้นอ่ะ
ดูสิครับนี่ไง โอ้ยพองได้ขนาดนี้เลยเนอะโอ้โห พองคือทุกเม็ดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ใหญ่
ครับ
ใหญ่ได้
เลยครับ
พลังจากแรงดันเหรอเนี่ย
ครับจากแรงดันครับ
ถ้าปล่อยแรงดันออกมาในทีเดียวก็เกิดเสียงดังแบบเมื่อกี้นี้อย่างนั้นใช่ไหมครับที่ดังโป้งเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับมันจะเกิดเสียงครับ
ดูนี่สิคะมีเม็ดข้าวติดอยู่ที่ปากของลีเดอร์ด้วย
ใช่ติดอยู่ที่ปากแน่นี่
ไม่รู้
ข้าวก็เลยมาติดปากเลยอ่ะ
ต่อจากนั้นก็นำคาราเมลที่ทำจากน้ำตาลมาราดลงไปด้งคาชิรสหวานก็เป็นอันเสร็จ
พร้อมนะ
ทานแล้วนะครับ
ทานเลย
หวานเนี่ย
หวานเหรอ
หวานค่ะหวานครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม หวานหน่อยๆนะ
รสชาตินุ่มนวลมากเลย
คิดถึงรสชาติแบบนี้จังนะ
อยากลองนะอยากลองบ้าง
นี่
โอ้น่าเกลียด พร้อมนะ
แบบนี้เลยเต็มหน้าเลย
สนุกจังเลยด้งคาชีเนี่ยนะ
ข้าวเหนียวโมจิที่มีความเหนียวพิเศษ แต่ว่าทำไมข้าวเหนียวโมจิถึงได้มีความเหนียวมากนักนะ
ข้าวเหนียวโมจินะครับถ้าเปรียบกับข้าวทั่วไปแล้วจะมีส่วนประกอบที่ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยเว้นก็แต่ส่วนประกอบของแป้งจะต่างกันมาก และมีความเหนียวกว่ากันเยอะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าแป้งที่ชื่อว่าอะไมโลเพกทินหากเราลองนำอะไมโลเพกทินนี้มายืดออกแล้วหนึ่งครั้งมันจะไม่คืนกลับเลยแต่ถ้าหากเราลองยืดแป้งข้าวทั่วไปหนึ่งครั้งมันก็จะกลับคืนสภาพเดิมนะครับ และนั่นเองก็คือลักษณะพิเศษที่แตกต่างออกไปของข้าวเหนียวโมจิ
ความเหนียวพิเศษของข้าวโมจินั้นเกิดจากการทำงานของอะไมโลเพกตินนี่เองนะครับ
จะไปการที่แป้งโมจิของเที่ยวอร่อยฮอกไกโด
เอาละนะ
เย้ ดูสิมีครกกับสากด้วย
ดีจังเลย
เป็นหมู่บ้านผลิตแป้งโมจิอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเมืองนายโรทั้งที
จ้ะ
จะไม่ใช่การตีแป้งโมจิธรรมดาค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาเหรอจ๊ะ
ค่ะ ขอเรียกแขกรับเชิญออกมาเลยนะคะ
อุ้ยใครกันใครเอ่ย
นักตีแป้งโมจิทั้งสองท่านค่ะ
โอ้
นักตีแป้งโมจิโอ้ยหน้าตาดี
มือตี
ทั้งสองคนนี้นะคะ ตอนงานเทศกาลอุตสาหกรรมนายโรที่จัดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วได้ชนะเลิศงานอีเวนต์การตีแป้งโมจิในงานเฟสต้าข้าวเหนียวโมจิของญี่ปุ่นค่ะ
และนี่คือนักตีแป้งโมจิ คุณอาราอิและคุณยามาดะ เรามาดูความสามารถของทั้งสองกันเลยดีกว่า
รุ่นที่3อาราอิโทชิคัตสึ
ทั้งสองคนเป็นรุ่น3เหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวครับ ตัวนี้ก็มีรุ่นแรกตรงนี้ก็ชื่อคุณอาราอิรุ่นที่2ก็คุณอาราอิเหมือนกันเลยดูสิคุณอาราอิ3 ปีซ้อนเลยโอ้ย
ครับ
ยังไงต่อ โอ้หมุนไปด้วยเหรอโอ้
เหมือนว่ายน้ำประสานเลยนะ
ตีไปด้วยหมุนไปด้วยอ่ะยอดเลยอ่ะ
ทำได้ไงน่ะหายใจยังพร้อมกันเลย
จะหมุนแต่องศาไม่เปลี่ยนเลยนะเป๊ะ
ยอดเลย
นั่นน่ะ
โอ้ยเก่งจังจังหวะดี
อุ้ยอุ้ยเสียงมือโอ้ย
ยอดเลย
เร็วจังเลยนะ
คุณอาลีก็เก่งนะแต่คุณยามาดะก็ต้องกล้าเหมือนกันนะครับเนี่ยเอามือเข้าไปตอนตีเร็วขนาดนั้นน่ะ
มือติดทำไงเนี่ย
โอ้นั่นสิ
คุณยามาดะเองก็ต้องใส่แรงมากเลยนะคะ
จังหวะนะ
โอ้เริ่มเหนียวแล้วครับเริ่มเหนียวแล้ว
น่าอร่อยจังเลย
ว้าว
เหนียวเลย
เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
เหนียวหนึบติดครกเลย
นี่ครับ
โอ้โหเอ้า
โอ้ออกกำลังดีมาก
เอ้าเฮ้เอ้าเฮ้เอ้าเฮ้
เอ้าเฮ้
เอ้า
เฮ้บึดจำบึด
เอ้าเฮ้
บึดจำบึด
เอ้าเฮ้โอ้โห
โอเคครับ
โอ้ได้ครับช่วยเราดู
อุ้ยขาวจังเลยอ่ะ
นั่นดิแล้วยังไงต่อครับผมอยากทานจังเลยตอนนี้
เอาเลยครับเชิญครับ
ได้เหรอครับ
โอ้ลองชิมดู
โชเฮรู้สึกยังไง
เหนียวมากเลยครับ
แล้วเหนียวเหร
ยอดเลย
ยืดด้วยนะ
เหมือนกาวเลย
แล้วอุณหภูมิอ่ะ
ร้อนกว่าโมจิทั่วไป
เหรอ
ร้อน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 
อุ้ยขนาดนั้นเชียว
ร้อนนะ
โอ้
ร้อนร้อนร้อน
อะไรเนี่ยโอ้ยยืดได้เยอะเนอะยืดได้สักเท่าไหร่เนี่ยว้าวยอดเลยโอ้ยเหนียวหนึบทำไงเนี่ยโอ้เดี๋ยว
โอ้ว้าวยืดได้
ยืดยาว
ไม่ขาดเลยดูดิยาวยืด
ได้รสชาติของข้าวครับ
เนาะ
เนอะจริงด้วยเนอะ
หวานนิดนึงค่ะ
นั่นดิเดี๋ยวรสหวานอ่อนๆด้วยนะที่ติดตรงนิ้วผมยังอร่อยเลยคิดดูดิ
เหมือนกาวเลยอ่ะ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้สักพักมันจะหดกลับมา
โอ้นั่นสินะครับ
สุดยอดเลยนะครับ ถือให้มันมากนะจ๊ะเด็กๆ
ดีจังอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้
โอ้เก่งจังเก่งจังเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ต้องเป็นประเภทคู่หูตีโมจิเลยดีไหมเนี่ยฮะโอ้ทำแมง
ขนาดหายใจยังจังหวะเดียวกันเลยดูสิ
โอ้ดีจังเลยอ่ะเก่ง
ดีจังเลย
หนุกไหมเนาะ
ดีจัง เหมือนคู่โอกุชิโอมิเลยนะ
จริงด้วยนะจริงด้วย
มันได้ที่แล้วนะเก่งมาก
เก่งมากเลย
โอเคพร้อมนะอ้าวเชิญเลย อ้าว
ว้าวได้ที่แล้ว
ยืดออกมายืดหน่อยยืดหน่อยยืดหน่อยยืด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 
ยอดเลย
ว้าว
ทำบุรีเลยสุดยอดอ่ะ
อ้าวเอาดึงกลับได้แล้ว ดึงกลับดึงกลับนะ
เดี๋ยว
มันแกะไม่ออก
เหนียวติดมือ
ติดนิ้วเต็มเลย
ในช่วงหน้าด้วยความเหนียวที่น่าตะลึงนี้จะเนรมิตเมนูสุดยอดจากแป้งโมจิแบบจัดเต็มมาให้ได้ทานกัน
สุดยอดอ่ะ
เรามาทานเมนูที่ทำจากแป้งโมจิที่ตีมาสดๆกันนะคะ
ว้าว
น่าอร่อยจังเลยอาหารเยอะมาก
สุดยอดเลยว้าวยังกับงานเลี้ยงสิ้นปีนะ
ก็ช่วงสิ้นปีนี่ค่ะ
อากาศตอนช่วงสิ้นปีพอดีนะครับเลยเนี่ย
สิ้นปีแล้วก็หมดปีแล้ว
และผู้ที่ทำอาหารมาให้เรามากมายขนาดนี้คือคุณพี่ๆจากกลุ่ม JA ฮอกไกโดเหนือนายโรค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณพี่
เริ่มจากโอโซนิก่อน
โอ้ยจังเลย
โอ้อาจจะเร็วไปนิดหนึ่ง
นั่นสิคะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่อยู่แล้วนะครับอ้าวพร้อมนะ ลงมือเลย
ว้าวยืดใหญ่เลยยืดยืดยืด
ซุปดาชิได้มาจากโกโบ
โกโบ
ซุปโกโบเหรอ
โกโบที่เราปลูกเองนะคะ
อร่อย
อร่อยจังรสชาติกลมกล่อมมากเลย
ใช่โอโซนี่นี่อร่อยจังเลยเนอะ
เนอะ
น้ำซุปจากโกโบอร่อยสุดๆไปเลย
รสชาติไม่เหมือนที่เคยกินเลยอร่อยต่างจากทุกทีเลยครับ
อร่อยกว่ากินที่บ้านเหรองั้นคุณแม่คงเสียใจแย่เลยนะแบบนี้
อันนี้เป็นโอโคโนมิยากิแป้งโมจิค่ะ
ผมเป็นคนคันไซแท้ดังนั้นจะจุกจิกเรื่องโอโคโนมิยากินะครับ
เชิญลองทานก่อนเลยค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ยแป้งโมจิเหรอ
โมจิค่ะ
เนื้อแป้งเป็นแป้งโมจินะ
เนื้อแป้งเป็นแป้งโมจิงั้นเหรอ
ว้าวว้าวว้าว
ยอดเลยอ่ะ
ยืดแล้วยืดแล้วยืดแล้วโอ้ยอดเลยอ่ะ
โอ้ยดูดิ
ยืด
เป็นโมจิล้วนๆเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องลองชิมหน่อยทานนะครับ
เป็นไง
ยอมแพ้เลยอ่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับนี่
จานนี้นำแป้งมาย่างแบบพิซซ่า
พิซซ่าโมจิ
ใส่ชีสจริงๆลงไปด้วยนะคะ
เจ้มจน
เอาละ
เอาละค่ะ ทานแล้วนะคะ
จ้า เป็นไงเป็นไง
อืม อืม
เป็นไงจ๊ะ
พิซซ่าเหนียวเหนียว
พิซซ่าเหนียวเหนียวนะ
อร่อยมากเลย
เนื้อแป้งเหนียวนุ่มจริงด้วยนะ
เหมือนโฆษณาทีวีเลยอ่ะ
นั่นสินะ
อร่อยจังเลย
ว่าโมจิสินะ
ขนมโมจิฟักทองนะครับ
ฟักทองเหรอ
ใช่
เอ๊ะไปดูฮากิที่ทำด้วยแป้งโมจิใช่ไหม
โอ้ย
โอฮากิฟักทองค่ะ
ครั้งแรกเลยนะ รสเป็นฟักทองจนตกใจเลยอ่ะได้เพิ่มรสหวานลงไปบ้างไหมครับเนี่ย
แค่นิดเดียวนะคะฟักทองก็เป็นสินค้าของเมืองนายโยโระนะคะ จึงนำมาทำรวมกันนะคะ
โอ้ยนี่เองนะสินค้าของเมืองมีหลายๆอย่าง
ขอโทษค่ะ
แหมเลอะเลยนะ อร่อยใช่ไหม
ขอโทษนะ
แล้วจะผมนึกว่าทานถั่วหมักมาซะอีกนะ เด็กๆคินาโกะโมจิเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอชอบแป้งโมจิทุกคนเลยนะ
นี่เป็นวิธีทานแบบดั้งเดิมเลยนะครับ อร่อยนะครับเนี่ย
โมจิก็สดด้วยนะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ตลอด1 ปีที่ผ่านมานี้ลีเดอร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
แหมในปีนี้นะครับผมก็ได้ทานของอร่อยๆจากหลายๆเมืองจากทั่วจังหวัดฮอกไกโดเลยนะแน่นอนว่า ก็เป็นเพราะพวกเด็กๆด้วยไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูสนุกสนานร่าเริงเวลาทานก็ทานกันอย่างสนุกดูน่าอร่อยจริงๆนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทานอะไรอยู่และรู้ว่ามันเป็นของที่เก็บเกี่ยวมาจากที่ไหนทำให้เวลาทานข้าวหรือทานอาหารสนุกได้มากกว่าเดิมและน่าอร่อยมากขึ้นด้วยนะครับ ผมคิดว่ารายการของเราไม่ได้เป็นแค่รายการหนึ่งแต่เป็นรายการที่สามารถเสริมความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินให้แก่เด็กๆที่บ้านได้แล้วเราก็จะดีใจมากเลยนะครับ ในปีหน้าผมก็อยากจะไปทานของอร่อยๆของฮอกไกโดที่มีอีกมากด้วยกันต่อไปอีกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้นะครับทุกคน
ครับ
มีความสุขมากเลยนะครับ
เที่ยวอร่อยฮอกไกโดปีหน้าออกอากาศวันที่ 9 มกราคมนะคะ
ปีหน้าก็สู้ๆนะครับสู้ๆ
เย้ ครับปีหน้าพวกเราก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นปีหน้าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ ช่วงนะครับปริศนารับของรางวัลไปดูของรางวัลสัปดาห์นี้ครับ
ข้าวเหนียวโมจิฮาคุโจสดใหม่จากเมืองนายโยโร1 กิโลและก้อนโมจิสินค้าขึ้นชื่อจากเมืองฟูเรน1เซตมอบเป็นของขวัญสำหรับ 20 ท่าน
ช่วงท้ายรายการจะมีคำตอบขึ้นมาเขียนคำตอบและส่งมายังที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้หรือจะส่งคำตอบเข้ามาโดยใช้แบบฟอร์มในโฮมเพจของรายการผ่านออนไลน์หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะ
ปีใหม่นี้มาทานโมจิอร่อยๆของฮอกไกโดกันเยอะๆนะครับ
ของรางวัลรออยู่นะคะ
สุดท้ายนี้เป็นโปรโมทจากกลุ่ม JA ฮอกไกโดเหนือนายโยโรครับ
กลุ่ม JA นาโยโรฮอกไกโดเหนือนั้นมีการปลูกข้าวเหนียวโมจิหน่อไม้ฝรั่งฟักทองและมันฝรั่งข้าวเหนียวโมจิที่ปลูกมากที่สุดในญี่ปุ่นนั้นได้นำเป็นวัตถุดิบทำขนมอาคาฟูกุของอิเซะด้วยค่ะ
เมืองนายโยโรในจังหวัดฮอกไกโดเหนืออากาศร้อนและหนาวมีความแตกต่างกันมากครับทำให้ได้ผลผลิตทางการเกษตรที่อร่อยและมีคุณภาพดีต้องลองทานให้ได้นะครับ
ฮอกไกโด Agriculture Paradise สัปดาห์หน้า ทุกคนได้ตะลึงกันอีกแล้ว รถจะวิ่งไปได้ด้วยหัวผักกาดจริงๆนะเหรอ พลังงานใหม่ที่ชื่อว่าไบโอเอทานอลคืออะไรกันนะ น่าติดตามอย่างมากอย่าพลาดนะ
รายการนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการโดยกลุ่ม JA สหกรณ์การเกษตรจังหวัดฮอกไกโด